บริษัทพิสิษฐ์การแพทย์จำกัด ขอนำเสนอ อุปกรณ์ฝึกเดิน ไม้เท้าสามขาเป็นไม้เท้าแบบที่มีฐานรับน้ำหนักกว้างขึ้น และช่วยให้ผู้ป่วยสามารถลงน้ำหนักที่แขนได้มากขึ้น และผู้ป่วยยังสามารถปล่อยมือจากไม้เท้า เพื่อหยิบจับสิ่งของได้ ไม้ค้ำยันรักแร้ Axillary Crutches เป็นไม้ค้ำยัน มาตรฐานทั่วไป ที่นิยมเลือกใช้เป็นอุปกรณ์ ช่วยเดินที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำหนักจากขาไปที่ส่วนบนของร่างกายเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินลงน้ำหนักได้เต็มที่หรือไม่สามารถเดินลงน้ำหนักได้อาจใช้ในช่วงระยะสั้นๆ ระหว่างบาดเจ็บ อุปกรณ์ช่วยเดินสี่ขา Walker เหมาะกับผู้สูงอายุที่มีความคล่องตัวในการเดินลดลง หรือผู้ที่มีความบกพร่องด้านการทรงตัวและการก้าวเดินอุปกรณ์ชนิดนี้ให้ความมั่นคงสูง ช่วยลดการลงน้ำหนักของขาข้างที่บาดเจ็บได้ และสุดท้ายเป็นรถพยุงตัวหรือรถหัดเดิน เป็นอุปกรณ์ที่ยังคงวางขายทั่วไป ในห้างสรรพสินค้าและร้านของใช้เด็กพ่อแม่ในสังคมไทย มีความเคยชินในการใช้เป็นอย่างมาก บริษัทพิสิษฐ์การแพทย์จำกัดขอขอบคุณทุกท่าน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 0863510685 Facebook บริษัทพิสิษฐ์การแพทย์จำกัด add ไลน์ pisitmedical พิสิษฐ์ห่วงใยใส่ใจบริการ คิดถึงเครื่องมือแพทย์คิดถึง pisitmedical